หวานนะมันมันไม่ได้รดน้ำ
สวัสดีครับ
ไผ่หวานก็
สวัสดีครับ คลิปนี้พามา
ถ้าถ้าเป็นผมผมต้มนะประมาณนักน้ำหนึ่ง
หาหน่อไม้นะครับ
แต่ถ้าเกิดคนชอบกินแบบว่ามีรสชาติขมหน่อยก็ ไม่ไม่ไม่ต้องต้มก็ได้ แต่ผมไม่ไม่ค่อยชอบขมเท่าไหร่ไง
อันนี้เขาเรียกไผ่ไผ่ไอ้ยังก่อน
ผมก็จะต้ม ไผ่หวานไผ่หวาน
ไผ่หวานเลยเนี่ย
อืม ไผ่หวาน
แต่ของน้าที่บ้านไม่ต้องต้มเลยนะ
อันนั้นในนั้นบงหวาน
ก็ทำกันเลย
อ๋อหมูหวาน
อืมครับนี่คือป่าไผ่
คนคนละอย่างกันคนละอย่างกัน
หมูตุ๋นนะครับ
นี่ครับ มาเที่ยวทีครับผมตัดตัดไปด้วยครับ
มาทั้งทีครับ
เดี๋ยวเอาไปสองอย่างเลย
โอ้โห มะพร้าวมันมาจากไหนนี่ลูกมะพร้าวนี่
ฮะ
มันหล่น
นี่ไงแต่ก่อนมะพร้าวเรียงเลย
อ๋อ มันมีต้นมะพร้าว
ไม่ได้เพาะเป็นช่วงไว้ขายช่วงเลย
เอาแต่ก่อนมันเป็นป่า
นี่ไงเพิ่งเพิ่งจะเพิ่งจะเอามาลง
ป่าพร้าวเหรอ
เออก่อนป่ามะพร้าว เอายางออกนี่เพื่อปลูกมะพร้าวเลยสุดท้ายก็ต้องน่าจะต้องเอา
อ๋อ
เอามะพร้าวออกปลูกยางทีนี้จะเอายางออกปลูกมะพร้าวเลยตอนนี้
<laughs> นี่ครับหน่อไม้ครับ หน่อใหญ่ๆเลยครับ
นี่ยังเล็กอยู่แม่ผมเพิ่งตัดไปนี่ครับอันนี้เดี๋ยวไผ่ฝากครับผม เดี๋ยวเอาไผ่หวานไปด้วย
โอ้โหอยู่แบบพอเพียงเลยครับ
ครับผมอยากกินหน่อมงหน่อไม้นี่อันนี้ก็เนี่ย
มี
นี่ครับขี้ด้วง
ขี้ด้วงครับ
ขี้ด้วงมาใส่
มาใส่ครับ
ขี้ด้วงมาใส่นี่ครับมะพร้าวมะพร้าวด้วงเลยเนี่ยขี้ด้วงมาใส่
ด้วงไม่ได้ทิ้งนะครับ
ไม่ได้ทิ้งครับไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งขี้ด้วงมาใส่
ทั้งตัวทั้งขี้ครับ
ครับผมไม่ได้ทิ้งเลย ว่าจะขยายพันธุ์ไม่ได้ขยายเนี่ยเพราะมันมันกินมันเหลือกินเลย
อืม เอา กี่ไร่เนี่ย
ตรงนี้ ป่าไผ่นี่ประมาณ ห้าไร่มันคนละครึ่งกับป่าสะเดาไงแล้ว
อืม
บนนู้นจะเป็น อ้อยทั้งหมดเลยแปดไร่ท้องนาอีกสี่ไร่ มันมันมันไม่ได้เป็นผืนเดียวกันหมดไง เรา
นะครับ
แยกปลูก
ไผ่หวาน ร่มรื่นดีครับ บ่มีมิมมีหยังบ่วะ
ฮะ
นกมิมพวกหยังบ่มีบ่
นี่ตรงนู้นหัวนานั่น
นะ
ป่ารวยแกมา
อ๋อที่
ชอบชอบจัด
เอาคือเอาแตะกอเดียวแท้หรือมันปีมีกอเดียว
นะ มันก่อนเนี่ยแหละมันออกออกเยอะสุดแต่เอาไผ่หวานด้วย
อืม บ่จงมันขึ้นเป็นนอบ่
แกงอยู่เป็นหม้อในบ้านแม่ผมชอบแกง
โอ้ อร่อยแกงหน่อไม้
เดี๋ยวไผ่หวานเดี๋ยวไป
ครับนี่ครับ ไผ่บ้านหมูตุ๋น
มันมันได้รดน้ำได้ไง
ไม่ได้รดน้ำนะครับ
ปล่อยธรรมชาติ
ท่อแตกหมดแล้ว รวยแล้วครับ
ไม่ได้รวยครับ
<laughs>
แบบพอเพียงครับผม
พอเพียงแล้วครับที่เขาว่า โอ้โห ยาวอ่ะอันนี้ไผ่หวานเลย
อืมไผ่หวานไผ่หวาน
ส้มจิ้มกับไอ้แก้วเนาะ
อืมน้ำพริกกะปินะ
น้ำพริก
พริก
ไอ้นี่ผมชอบแมงดาว่ะ
มะนาวไปเคี่ยวก็ได้ ฮะ
ชอบกินกับแมงดาไง
เออผมจะหาแมงดามาเลี้ยงอยู่
เออแมงดาน่ะ
<coughs> เดี๋ยวจะลอง
เขาว่าราคามันดีนะ
เดี๋ยวจะลองเลี้ยงแมงดาตัวสิบบาทเนาะ
อืมตัวสิบกว่าบาท แต่ต้องทำมุ้งนะ
บินเลยนะ
มันบิน
ครับสนใจเข้ามาเข้ามาดูได้ครับผม
เข้ามาดูครับ
สั่งต้นพงต้นพันธุ์ต้องสั่งล่วงหน้าครับ
ครับอยากได้พันธุ์หน่อไม้เนี่ย ฮะ
ฮะ
ถ้าเขาอยากได้พันธุ์ไอ้ ไอ้นี่หน่อไม้เนี่ย
สั่งล่วงหน้าครับเดี๋ยว
ต้องสั่งล่วงหน้ากี่เดือนครับ <laughs> มันไม่ได้รดน้ำนะครับ
<coughs> จัดไม่ได้ครับ รดน้ำก็ออกทั้งปี
มันก็เลยไม่ค่อยได้ออกตอนนี้ก็ อาศัยน้ำฝนอย่างเดียว
ฝนอย่างเดียว ต้นหน้าฝนแหละไม่เก็บไว้เต็มที่ ไม่ได้ต่อน้ำไง
หน่อมันยังเล็กอยู่
ตรงนี้ทำไก่ไก่ไก่อบปี๊บไปไหนเนี่ย
ฝนมันตกดีทางนี้มันก็จังหวะ
นะ
ไก่อบปี๊บทำตรงนี้ก็ได้
ทำตรงนี้เหรอ ไม่กลัวไอ้มันไหม้เหรอ
ไม่ไม่หรอก
บรรยากาศดีครับ
เป็นไงครับ
ร่มรื่นครับ
เหมาะกับการนั่งนั่งดื่มครับผม
นะ ว่างๆเดี๋ยวจะมาครับ
เหมาะ กับการนั่งดื่ม
ช่วยคือกอไผ่
มาหาป่าหายังเนาะเรา
โอ้ยปลาไปเอา วันนั้นชวนหัวหน้ายุ่งอยู่ที่ว่าจะเอา
เนี่ยไปเอา
จะเอาขายมา
ไหนตรงไหนตรงที่นาเนี่ย
ลงนานนี่ไงตอนนั้น
เออ
ไปเอาที่รัชโลธรก็ได้ที่เขื่อนไปแป๊บเดียวอ่ะ ที่ไอ้อะไรนะเตปักซันของทีมงานของนายุ่ง
อืม
ที่มันมีเรือโอ้โหไปแป๊บเดียวอ่ะ ต้องกลัวเลย อยากเอาละ
โอ้ยาวครับตอนนอนนี้ยาว พอแล้วมั้ง
อ่ะ เอาไป
อืม
ไว้ต้มต้มต้มทั้งเปลือกไว้ก็ได้เก็บไว้
ของกินเพียบครับแทบจะไม่ได้ซื้อเลยครับหัวหน้าอ๊อฟ
ก็ได้กินไม่ค่อยได้ซื้อ
ทำกับข้าวไปกินโรงงานทุกวันครับ
ซื้ออยู่ครับซื้อซื้อเหล้าซื้อเบียร์
อืม เอาไว้ซื้อเหล้า
<laughs> เมื่อรดน้ำไว้ ค่อยมีเวลาแล้วน้องชายผมทำคนเดียวไง
ไผ่
เสียผมเขา ไม่ค่อยไหวแล้ว
อืม
เขาเดินแล้วขาเขาบวมไหม
ยาวมากครับนอนนะ ไผ่หวาน
ทำไม่ได้จริงไหม จะมาลองมีข้าวหัก
<laughs> บอกว่ามันจะหักหักเลย
บรรยากาศร่มรื่นนะผม
เราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นในลำบ้างนะใช่ไหม
อืมไปเป็นลำตอนแรกเลย
ถ้าเราไม่
ตอนแรกคือเลี้ยงต้นปีงเลยแล้วก็มาเจาะเจาะช่องประมาณ ประมาณฟุตหนึ่งก็ยิ่งดี และ เว้นระยะห่างให้มันห่างกันประมาณคืบฟุตหนึ่ง ระหว่างฟุตหนึ่งเนี่ยเวลาเอาออกต้นไปแล้วเนี่ยมันจะเก็บเกี่ยวได้ง่าย
อืม
ถ้ามันชิดกันเลยเนี่ย หน่อมันจะไม่ใหญ่ หน่อมันจะเรียว
อืม
เนี่ยจะห่างประมาณ <coughs> คืบหนึ่งเป็นอย่างต่ำ ต้องมีต้องมีช่องให้มันถ้ามีช่องให้มันนี่ มันจะต้นมันจะเบียดกันมันจะเรียวมันจะไม่ใหญ่
นี่ครับประสบการณ์ เลี้ยงไผ่
ครับผม เหลืออย่างเดียวครับตอนนี้ ถ้าโดน
ประสบความสำเร็จแล้วครับนี่ครับประมาณห้าไร่ครับไผ่
โดนกลั่นแกล้งมาเนี่ย <coughs> เอานะท่าน
อ่าพอแล้วพอแล้วไป
เนี่ยตรงนี้เลยเห็นไหมนะมา
โอ้โหดูครับ
ไล่หวนไม่ทัน ตรงฟังพรที่ว่าดักคงได้ตั้งแต่ปลายที่ผมตรงนู้นแหละ โอ้มันมีป่าอ้อยอยู่ตรงปลายนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวดูได้ฝั่งนู้นนะ
อืม
อันไม้ไม่ไง
นี่ครับ
ไม่เดี๋ยวพาเดินไปดู
พาชมสวนครับ
ไปดูสวน
บรรยากาศ
<coughs> มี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 ต้นยางอยู่ในป่าไผ่นะครับ
ต้นยางในป่าไผ่ครับ
<laughs>
จะตัดไผ่หรือกรีดยางดีครับ ต้นอะไรนี่ใหญ่ยังเลย
ฮะ ตะปูตะปู
พยุงเลย
ตะปูตะปู
ไม่เฮ็ดเกิดเลย
อันนู้นเป็นฝั่งนู้นจะเป็นพวกมะฮอกกับฝางเสน เป็นมะฮอก
อันนี้ตะกู
อ่านี่ตะกู
โอ้ไม่มีราคาหรอมั้ง
แต่ก่อนสิ ไม่มีไม่มีอันถ้าถ้าถ้ามีราคาต้องพวกมะฮอกฝางเสนพวกนั้น
อืมเห็นโรงงานเราปลูกใช่ไหม
อืม
ตัดทิ้งกัน
อันนี้ได้ได้ได้พันแจกมา
โอ้โห บ่อครับบ่อมี ชวนหนะหัวหน้ายุ่งมาลงบ่อนี่บ่นี่
อ๋อแล้ว ฮะ
ชวนหาหน้ายุ่งมายกปลานี่ เฮ้ย
ไม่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 มา
โอ้โห ป่าไผ่ใหญ่ครับ ห้าไร่นะครับหัวหน้าอ๊อฟ เดี๋ยวพาไปดูสะเดาอีกครับ
เราถวายถวาย
สะเดาอะไรนะพันธุ์อะไร
เราถวาย
ทวาย
เราหวัง
สะเดาหวานครับ บ้านเฮาเอิ้นสะเดามัน
อ่าเรามา
มันไม่ขมครับ มันจะออกมันมัน
คน ปีนั้นคนงานมาตัดอ้อยผมอ่ะ เขาเก็บจากต้นไปกินเลยนะเขาไม่ลวกน้ำเลยนะ
เออ
เขาบอกมัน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 ไม่ขม
มันไม่ขม
ไม่ขม
บางที่เขาเผาไฟใช่ไหม
เออ
เผาเผาเผาไฟหน่อยให้มีกลิ่นหอมไฟหน่อย โอ้โหป่าไผ่ครับ
นี่เดี๋ยวพอ ออก
อันนี้
ออกจากงานก่อนแล้วค่อยมาปู
อันนี้ก็ไผ่ไผ่หวานเหมือนกันเนาะ
น้ำ ไข่หวานไข่หวาน
ป่าใหญ่ครับ ขนาดไม่รดน้ำนะครับยังมีหน่อขึ้นเยอะครับ
ไม่ลดไม่ไม่ลดเลยปล่อยธรรมชาติแล้ว
นี่ครับหน่อ เยอะครับ
ไม่ไม่ไม่มีเวลาทำด้วยแหละ เดี๋ยวผมดูดอกก่อนมีหรอ เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บให้
นี่ครับสะเดาทวาย ออกปีละสองครั้งนะครับ
ทั้งปีอยู่นะ
ออกทั้งปีแสดงว่าออกทั้งปีแล้วครับ
แต่ตอนนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า แล้วผมเพิ่งหยุดเก็บไปเมื่อ เดือนที่แล้วสองเดือนที่แล้วเพิ่งหยุดเพิ่งหยุดเก็บไป มันจะออกช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาตั้งแต่ ตุตุลาพฤศจิกา ถ้าจะเป็นช่วงอีกประมาณสองสามเดือนมาออกเดือนกุมภามีนาอีกเมษาอีก
อืม
หลักๆนะอันนี้ออกหลังๆนะแต่ถ้าเกิดจะกินทั้งปีก็ต้องหาเอา
ตัด ตัดจริงเลยเหรอ
ต้นอิหยัง
สะเดาไหม
เด็ดเด็ดยอดเด็ดยอด เด็ดยอดมัน
หักหักยอดเลยเหรอ
หักยอดมันเลย อันนี้อันนี้ปลูกใหม่อันนี้อันนี้ตรงเนี้ยเท่าอายุผมเลยแหละ
อืมนี่ครับต้นใหญ่ครับ
สามสิบกว่าปีเนี่ย
ใหญ่เตี้ยครับไม่สูงนะครับไม่สูงไม่สูง
เออไม่สูงไม่สูงไม่สูง ต้นนี้ถ้าเกิดสูงมันจะเก็บลำบาก
อืมเก็บลำบากครับ
เราต้องพยายาม
แต่งกิ่งเลย
แต่งกิ่งมันแต่งกิ่งมัน ชุดนี้ก็ได้ประมาณห้าปีชุดนี้เนี่ยตรงนี้ได้ประมาณ
มาที่นี่มีทุกอย่างครับให้ศึกษานะครับ
สามสิบกว่าปีแล้ว ครับผม
ทั้งด้วงทั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหายอด
สะเดาทั้งไผ่
ผมหายอดกัน ถ้าช่วงนี้น่าจะไม่มีแล้วมันมันมันจะไป
เออไม่มีไม่เป็นไรหรอก บรรยากาศดีครับบ้านหมูตุ๋นแฟมิลี่ครับเข้าไปดูใน YouTube ได้ครับ
นี่ห้อยผมงามไหม
มีอ้อยด้วยครับ
ห้อยอย่างงาม อันนี้น้าน้าทำนายยังยังไม่มา ทำมาปลามาอะไร
นี่ครับ ทำนาไหมเนี่ย
ไม่ได้ทำไม่ได้ปล่อยไว้เฉย ปีนี้อะไรจะเอาจะเอาหอยใส่ ใส่ไอ
เราเอานั่นเลยดังผ้าเขียวอ่ะ
เออปลาเขียวแล้วหอยใส่แล้วไปปลูกอ่ะ
เออ เอาล้อมเลยนี่เอาน้ำเข้าทีนี้ นี่ครับ อยู่แบบธรรมชาติครับ สบายครับทำงาน
<coughs> เนี่ยจับกบตรงเนี้ยอะไรจับกบ
อืม
ยาวไปนู่นนะ จับกบมันตก
มีเยอะไหม
อู้เยอะ ก็ที่ผมจับกินทุกปีก็ตรงนี้ตรงเนี้ยแหละ
ก็จับเข้าอ่างเลี้ยงเลยได้
ก็นี่ไงกำลัง มาเช้าออกกะมาโอ้โหขับรถเข้ามาเขียดได้ขึ้นมาเต็มทางเลยตอนตีห้า
อืม
ง่วงไม่ได้จับเราจะจับไปเลี้ยงกับไอ้ตรงนั้นเท่าไหร่ไปลองเขาพันดู
อืม
มันต้องทำเป็นผมจะเอานี่
อันนั้น อันนั้นฟาร์มอะไรนะ
นี่ฟาร์มหมูของเขา
ฟาร์มหมูครับติดฟาร์มหมู
แต่ก่อนนั้นผมก็เป็นฟาร์มหมูเหมือนกันตรงเนี้ย
อืม
แต่ก่อนก็เป็นก็เป็นฟาร์มหมูเหมือนกันตอนนั้นที่ว่าหมูมันถูก ตัวละสี่ร้อยอ่ะ
อืม
หมูหมูตัวนึงเท่ากับอาหารถุงนึงอ่ะ ก็เลยหยุดเลี้ยง
เราเป็น
อันนี้เขาก็หยุดเลี้ยงนะเขา
ถ้าเรา
ไม่รู้เขากลับมาเลี้ยงอะไรอีก
เราเป็นประชาชนธรรมดาเราก็เป็นทาสของ
อืม
นายทุนนะครับ
ใช่อยู่ไม่ได้แล้วผม
เลี้ยงหมูครับอยู่ไม่ได้นะครับ
อยู่ไม่ได้ ก็เลยหยุดหยุดเลี้ยงแล้วก็มา ทำไร่ทำสวนทำอะไร
พูดตามตรงเลยครับไม่ไม่ได้กักนะครับ บอกว่าเป็นทาสเขาจริงๆครับ
<coughs> เจ๊งครับ
เจ๊งครับ
เจ๊งติดหนี้บางคนหนี
ติดหนี้ครับ
บางคน
ฆ่าตัวตายด้วย
บางคนหมดหมดที่เป็นแปลงๆขายที่แล้วไปตึงเอาไปตึงก็
อืม
หมดเนี่ยหมดตัวหมดเลยแต่ก่อนนี่
หมด คิดอะไรไม่ออกก็ฆ่าตัวตาย
เออไม่รู้น่าจะลงประมาณนั้นแหละแต่ของผมของผมก็
นี่
เจ๊งอยู่แต่ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น
ถอนตัว ถอนตัวก่อน
ถอนตัวก่อนเขาบอกว่าตอนตอนที่เตี่ยผมเลิกเลี้ยงเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่เลี้ยงหมูจะไปทำอะไรกิน
อืม
ตอนแรกเลยที่ผมเลิกเลี้ยงนะและผมมาอีกสี่เดือนคนที่พูดกับเตี่ยผมเนี่ยหมดตัวเลย
อืม
ขายที่ขายที่ขายอะไรหมดเลย
ดีนะเราถอนตัวทันนะ
หมดตัว <coughs> ถอนตัวทันหมดอยู่เตี่ยผมหมด
หมดแต่เออ
หมดที่อยู่คอมโมไซค์ไปไปห้าสิบไร่
อืม
ขายให้หมอนบไปตอนนี้ทำทำเป็นฟาร์มอยู่นั่นแหละตรงนั้นก็หมดแล้วก็ใช้หนี้ใช้อะไรแล้วก็มามาอยู่นี่
มาปลูกอ้อยปลูกอะไรดีกว่า
ปลูกอ้อยปลูกทำเกษตรผสมผสานทำอะไรอยู่เนี่ยแหละ
อืม
กำลังจะทำเป็นรูปเป็นร่างให้ให้ชัดเจนอยู่
นี่ครับ
เนี่ยมะพร้าวมะพร้าวก็ปลูกกินเองอะไรกินเอง
ทำเป็น เราเหมือนทำนาบนหลังคนนะครับ
สู้สู้สู้แบบในในทุนไม่ได้
สู้เราทำเองขายเองแบบเก็บเล็กผสม
ครับผม ทำกินก่อนเหลือกินก็ขาย
น้อยครับทำกินเหลือกินขายครับ
เหลือกินก็ขายเดี๋ยวผมจะทำ <coughs>
ถ้าคิดงานใหญ่ก็นายทุนเราไปกินหมดแล้วครับ
จะทำเถียงนาอยู่ตรงนี้อยู่ไว้มานั่ง
อ๋อเออ ก็ดีนะ
มานั่งทำเมนูไอ้นี่หัวหน้ายุ่งไอ้
เออมาทำ
นี่น้องน้องชายผมดักดักดักไว้นี่
มาทำคลิปอะไรกันนะอยู่นี่นะ โอเค
อืม
สำหรับคลิปนี้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณหมูตุนนะครับ ที่พาเที่ยวชมสวน
ครับผม ครับผม
สวนหน่อไม้
แต่จะเข้ามาก็
สวนในสะเดา
สะเดาครับผม
ถ้าใครจะเข้ามาก็เข้ามาได้นะครับ โทรเบอร์โทรของหมูตุนเบอร์อะไร
ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งแปดสามสี่สี่ครับผม
ครับผม
ครับผม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม